แม็กเนี่ยมาจากร้านนะครับชื่อร้าน Number One โอ้โหชื่อร้านสุดยอดมากนะครับน้องแม็กเนี่ยพี่ชอบอย่างหนึ่งเลยคือร้านของน้องแม็กตั้งอยู่ที่ไหนครับ
นิคมครับกิโล12ครับผม
นะครับในภายในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า พลังงานไฟฟ้าที่จ่ายให้เนี่ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับไม่ปกตินะครับไม่นิ่งนะแล้วก็ไม่เรียบนะครับเพราะว่าภายในนิคมมันมีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะนะครับมันมีการดึงไฟมีอะไรมากนะครับประสบการณ์ที่น้องแม็กเจอเนี่ยคล้ายๆกับพี่รังสรรค์เมื่อสักครู่เลยนะครับเป็นยังไงนะครับ
ก็คือเวลาฝนตกหรือว่าเวลาไฟส่วนมากฝนตกนะครับไฟคือจะดับ
ครับ
นะครับแล้วก็เครื่องจะดับหมดครับแล้วจะมีเป็นบางเครื่องที่ใช้ของ พวก ของ Gview ครับของพวก power supply พวกนั้นมัน
ครับผม
เครื่องจะไม่ดับครับ
ครับ
มันคือยังเล่นได้อยู่ครับ
โอ้สุดยอดครับ
ครับผมจะเป็นนี้เป็นบ่อยมากครับ
ก็คือไม่เคยดับ
ไม่เคยดับครับ
ถ้าเป็นยี่ห้ออื่น
ครับผม ก็คือจะดับไปเลยครับ
ไปแล้วนะครับตอนนี้ที่ร้านเนี่ยรวมทั้งหมดมีกี่เครื่องนะครับ
ประมาณ 60-70 เครื่องครับ
โอ้โหนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ของ Gview รวมๆแล้วทั้งร้านประมาณอยู่ที่กี่เครื่องแล้วครับ
เกือบครึ่งล้านครับ
เกือบครึ่งล้านแล้ว ก็คือหมายถึงว่าซื้อมาเปลี่ยนเรื่อยๆนะเพราะว่าเมื่อก่อนไม่ได้ใช้เคสยี่ห้อ Gview
ครับ
นะครับพอได้ใช้แล้วก็เลยติดใจ นะครับ
เฮ้ย หากไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ power supply Gview